สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแกล้ง ทำการแกล้งคนในเกม เกมอะไรนะ หมูตีบ้านเหรอ น่าจะใช่มั้ง ลองดูปฏิกิริยา ถ้าเขาเจอแบบนี้เขาจะหัวร้อนไหม นี่ไงเปิดมาก็ได้เลย โดนไปหนึ่งดอก ที่เราจะทำนี่คือเล็งบ้านหลังเดียวเลยนะครับ เอาจนแบบโล่แตกอะ แล้วพอคนอื่นมาตีเขาก็ตีได้สบายอะ แล้ว ถ้าเขาโดนแบบนี้เขาจะหัวร้อนไหม
เล็งแต่บ้านหลังเดียว
เขาจะมาตีบ้านผมกลับไหม รอดูรอดูอะ นั่นไงดวงดี ดวงดีก็งี้แหละ
แตก
จะเป็นใครไม่ได้ โลแตก ผมนี่โหดร้ายนะ โหดร้ายเกิน โอ้โห โอ้โห จะดวงดีไปไหน โดนไปอีกหนึ่งดอก โล่หมดยัง โอ้ โล่หมดแล้วด้วย ยาวไป ยาวไป โอ้โห อะไรจะขนาดนี้เนี่ย รอบนี้เอาใครดีครับ ดูก่อน เอา พี บ้าน หมู่บ้านของพีมั้ง เอาไปหนึ่งดอกครับ ชนะนี่คูณ3เลยนะเนี่ย อันเนี้ย น่าจะเจ็บอยู่มั้งบ้าน ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เดิมพันคูณ3โอ้ได้โล่3อัน ก็ยังดี โอ้โห <laughs> แบบนี้ยับครับ บ้านยับบอกเลย คอนนี้เพื่อเธอ <laughs> เกาะหมดแล้วด้วย หมุนไปหมุนไป โอ้ อะไรมันจะดวงดีขนาดนี้วะเนี่ย เกิน ก็ต้องเป็น น้องเขาแล้วล่ะ หรือแล้วอะ เอาจนหัวร้อนอะ คอยดู ผมว่าไม่เหลือบ้านอะ อยากดาวเยอะดีนัก นี่ไง โดนไป คูณ3อะ เนี่ยอันที่จริงลูกโป่งนี้เขาให้จิ้มนะ เพิ่งเล่นเหมือนกันเลยไม่รู้ เอ้า ได้เฉย <laughs> โอ้ เละ ผมบอกได้เลย เละ น้องพีคนเดิม เพิ่มเติมคือบ้านแตกอีกหลังแน่นอน บอกได้คำเดียวเบิร์ดสปาม หัวร้อนแน่นอนครับผมว่าเนี่ย ดูแล้ว โอ้โห แม่นเกิน <laughs> แม่นอยากจะจับวางอะครับ งานนี้มีเลิกโรงเรียนมากลับเข้าเกม ดูนี่ บ้านไม่เหลือนี่เขาจะ ไม่โจมตีผมกลับเลยเนี่ย ผมโหดร้ายเกิน